กราบสวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอวาริชภูมิ อันนี้บ้านนี่ยังนี่
บ้านธาตุครับ
บ้านธาตุ
ตำบลบ้านธาตุอำเภอวาริชภูมิ
บ้านธาตุตำบลบ้านธาตุอำเภอ วาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้าน ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่เขาเดือดร้อนนะครับ มากับอาจารย์ทัศน์เมืองเพชรนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ก็ถึงพื้นที่นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เรา ได้เอานำของอาหารนะครับ มาให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน อาจารย์ เห็นนะครับ เห็นจากช่องหนึ่งนะครับของท่านสารวัตรนาวิน อยู่ที่ สองพี่น้อง พอดีเขาติดต่อไป อาจารย์ก็เป็น คนหนึ่งที่ติดตามนะครับ ของ เพจ สวัสดิ์นาวินนะครับ ที่สวปใช่ไหมครับ อาจารย์
สารวัตรนานาวินครับ
สองพี่น้อง นะครับ
สปสองพี่น้อง
ชื่อท่าน ครับ ของสพ
พอดีท่านก็อยู่ไกลก็ นะพอดีเราก็ต้องมาทางนี้พอดีก็เลยว่าเออสังคมมันต้องช่วย อ่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อ่าพรรคใหม่เองก็เล็งเห็น สิ่งสำคัญตรงนี้นะครับกับพี่น้องประชาชน ก็สิ่งใดที่พอจะเราอนุเคราะห์กันได้นะครับเราก็ต้องเดินทางมาทำธุระที่นี่อยู่แล้วก็เลย แวะมาดูนะครับมาดูเบื้องต้นนะครับมาดูเบื้องต้นแล้วก็เดี๋ยวค่อยประสานงานกันต่างๆนะครับว่า ก็ได้ส่ง โฆษกสาขาพรรคสกลนครมามาดูก่อนหน้านั้นแล้ว ว่าก็เป็นจริงอย่างที่ อย่างที่ เขาเขาทักไปในไลฟ์สดของ ท่านสารวัตรนาวินนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งต้อง ก็มาดูครับก็ช่วยเหลือกันนะ โอ้ยังไม่ต้องไม่ต้องลงมาหรอกลุง
ไม่
อ้าว
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงมาหรอก
ต้องลงมาครับลุง ครับลุงไม่ต้องลงมาหรอกครับอยู่บนบ้านเลยครับอยู่บนบ้านเลย
อ่าฮะ
ครับลุงไม่ต้องลงมาหรอกครับ
ไม่ต้องลงมาหรอกลุงเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณอะไรชื่ออะไร
สสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่คุณพี่ลาวันครับ
โอ้ยไม่ต้องลงมา
ไม่ต้องลงมา
ครับไม่ต้องลงมาครับคุณลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าทนาย
สวัสสวัสดีครับ
อย่าลงมาแต่
ไม่ต้อง
โอ้ย
ละมื้อ
ลงมาไม่ต้องลง
ลุงลงมา
แต่ละมื้อเว้าบ่ฟังได้เพิ่นได้ขึ้นเลยได้ลงมา
มา อืม แต่ก็
ลงมาก็มาอยู่ฮะเปนี่ละ
เออแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ให้จะให้
แต่
อืม
กวาด
ได้ออกกำลังกายขามั่ง
กวาดสะอาดนะ
<laughs>
เออขยันนะ
พุ่นตอดออกไปพุ่นแล้วก็ลกหญ้าลกงู
อ่าฮะ
เอ็ดซูเนว
อืม
แต่ย่างบ่ได้ซื่อๆ
อื
เอ็ดได้ซูแนว
มที่ได้สูแนว
จ้า
อืม ทำได้ทุกอย่าง
เว้าได้บ่ครับ
แต่เดินบ่ได้เหรอ
เว้าได้แต่แต่บ่บ่ชัดจ้ะ
บ่ชัดอ๋อ
จ้ะ
ทำได้ทุกอย่างแต่เดินเนี่ยเดินไม่ได้
อันนี้พิการเป็นอ่ามาตั้งแต่กำเนิดบ่ครับคือจั่งใด
ไม่
เปล่ามันเป็นที่หลัง
อืม
เพิ่งเป็นแต่ก่อนเพิ่นก็ไปหาซื้อไก่ตามบ้าน
เมื่อ
อ๋อ
แล้วก็มาทำขาย
ก่อนก็เป็นวัวแล้ว เมื่อก่อนก็เป็นวัวเรี่ยวหัวแรง
กับแฟน จ้า
เป็นเป็นเป็นโดนไหมครับไอ้พิพิการเนี่ย
โอ้ ได้หลายปีแล้วได้สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
จ้า
โอ้ถือว่าเป็นโดนเติบอยู่เดะนี่
จ้า
อ่ะแล้วแล้วเมียเขาตายนานยัง
เมียก็ตายได้ สี่ห้าปีแล้วล่ะ
สี่ห้าปี
อืมมีลูกบ่
จ้า
ก็มีลูกคนใช่ไหม
มีมีลูกคนหนึ่งแต่ ก็เป็นเด็ก
เออ
พิการเด็ก
แล้วเขาอยู่ไหมหรือว่าไปกันนะ
อะไร จ้าเข้าไปกันนะเห็นขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
อืม
คล้ายๆเหมือนอัลไซเมอร์หรือว่า
ก็เป็น
จ้า
อ่าอะไรอะลักษณะแบบ
จ้า
ก็แต่ก็โตแล้ว
จ้า
แต่คนที่ดูแลนี่คือเป็นน้องเมีย
จ้า
คือเลยเลยไม่มีครอบครัวเลย
บ่มี
ก็เลยต้องรับภาระต้องดูทิ้งกันไม่ได้เนี่ยมนุษย์ก็คือ
จ้า
อ๋อเป็นน้องเมีย
จ้าเป็นน้องเมีย
อืม ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ปล่อยนะเขาก็ไม่เอานะแต่นี่เขา
จ้า เออ
อืม
ยังคือเป็นคนที่มีจิตใจที่
จ้า อืม
อ่ามีเมตตานะอืม
อืม
อืมอืม
แต่มองมองเพิ่นอยู่นี่ วงบ้านเพิ่นอยู่เพิ่นซื้อเอากับแม่เฒ่า
อืม
อืม
ซื้อเอากับแม่เฒ่าบัดนี้แต่ที่นั้นมาก็เป็นของน้องสาวนี่ไปนี่มา
แต่เบื้องต้นก็ได้ ได้ แล้วเบื้องต้นนี้เขาก็ได้เงินพิการได้เงินอะไรพวกนี้ไหม
ได้อยู่จ้า
ได้อยู่โอ้ยัง
จ้า เงินพิการเงิน
ครับ
บัตรอันน่ะ
พอดีวันนั้นนั่งดูไลฟ์สดของท่านสารวัตรนาวินที่อ่าสองพี่น้องสุพรรณ
เงิน
ผมก็นั่งดูอยู่แล้วเห็นเขาทักไป นี่เห็นว่าอยู่วาริชภูมิพอดีผมต้องมาที่นิคมน้ำอูนบ่อยอยู่แล้ว
อืม จ้า
เพราะว่าอ่าสาขาภาคใหม่ก็
จ้า โอ
อยู่ที่
้
วาริชภูมิ ก็เลยส่งอ่าพี่สมพรมาเพราะพี่สมพรก็เป็น
จ้า
อ่าโฆษกสาขาพรรคใหม่
โอ
พรรคใหม่รู้จักไหมพรรคใหม่พรรค
้ จะได้ยินอยู่ที่โทรทัศน์จ้าสวัสดีจ้าสวัสดี
ได้ยินอยู่ใช่ไหม <laughs> ยังดียังได้ยิน
ครับ
ค่ะ จ้า
<laughs> ก็คือก็เลยว่าเอาละ
ถ้าอันนี้เป็นเพื่อนบ้านเหรือครับหรือเป็นอะไร
ก็เลยว่า
จ้าเป็นเพื่อนบ้านนี่ล่ะ
เป็นเพื่อนบ้านอ๋อ
ก็เป็นญาติญาติกันเนี่ยนะ
จ้า
เป็นญาติบ่
แต่ก่อนพี่สาวเขายังไม่มาก็ยายนี่แหละดูแล
อ๋อเป็นคนดูแล
ดูแลกับ
อืม
หลานลูกสาวเขาน่ะ แต่เพิ่งน้าสาวเขายังไม่มา
อืม
อืม ก็เลยมาอ่ามาดูมาแวะ
ก็ดูแลด้วยกัน
ยังไงก็เออมาดูแลช่วยเหลือเบื้องต้นกันไปก่อน
จ้า จ้า
แล้วเดี๋ยวก็หาช่องทางกันว่า
อืม จ้า
เดี๋ยวก็ต้องเจอต้อง
ที่หลักก็ที่ห่างๆกับพวก อันนี้เขาก็อสมเขาก็มาดูอยู่
อ๋อ
จ้า มาดูกับเพิ่งมีน้องสาวเขาอยู่ด้วยกันเลย ปล่อยให้น้องสาวเขาดูแล
แต่วันนั้นฟังเขา พูดคุยอ่ะวันนั้นก็เคยโทรมาคุยเขาคือตัวเขาเองเขาก็อยากทำงานนะแต่มันเหมือนว่ามันมันทิ้งไปไม่ได้
จ้าแม่ จ้า
ใช่ไหมก็เลยต้องยกเว้นแต่มีงานใกล้ๆบ้าน
ใช่ จ้า
แถวนี้พอที่
อืม
จ้า
เพราะว่าไอ้ไอ้หลานสาวอะแต่ถ้าถ้าปล่อยไม่มีคนดูแลเลยเผลอแป๊บเดียวมันอาจจะเดินไปไหนไหนไม่มีใครรู้นะ
จ้ะ จ้ะ
อืม
แต่แต่เวลามีงานตามบ้านนะ เขาให้ไป ล้างถ้วยล้างจานตามงานนะเขาก็ให้
เขาก็ให้บ้าง
ให้วันละห้าร้อย
เออ
อันลูกสาวแกน่ะอืม
อืม
อืม
ก็เป็นกับข้าวเป็นข้าวเขาก็เอา ให้มากิน
ก็ต้องช่วยดูแลกันไปนะเรามันมันก็อย่างนี้แหละเราช่วยดูแลกันไป
จ้า เขาให้อยู่ จ้า อืม
มนุษย์โลกด้วยกันเป็นอย่างนี้แหละ
จ้า
โอ้โหนี่สวยมากเลยนะไอ้ต้นนี้เขาเรียกอะไรไอ้ลำไยใช่ไหม
ต้นลำไยจ้ะ
โอ้ยนานแล้วเนี่ยอายุหลายสิบปี
ที่แรกผมนึกว่ามันต้นหมักแง้ว
บอก
ผมมาเบิ่งแล้วอ้าวต้นลำไยผมว่าโอ้ย
อ่ะ
โอ้นี่นี่ทำแค่ล้อมรอบไปนอนกิ้งทั้งวันเลย
บรรยากาศ ครับครับครับ
จ้า
อากาศมันเย็นครับอากาศมันเย็น
จ้า อันอากาศร้อนๆนั่นอยู่อยู่ที่เย็นมันมันห่ม
อืม
แมนครับแมนแมนแมน
ใหญ่นะ เออ
ครับ
ใช่
อ๋อครับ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 
ครับ
ครับผม
อ๋ออ๋อนี่คนเนี้ยลูกสาวลูกสาว
จ้า
ใช่ใช่ครับ
ลูกสาวคุณลุง
ครับลูกลูกสาวคุณลุงครับ
นี่นี่คนนี้
จ้า
ลูกสาวคุณลุง
ก็อายุเยอะแล้วเหมือนกันนะ
จ้า
ใช่ครับ
ไม่ต่ำจากสามสิบแล้วเนี่ย
ครับ
จ้า
นี่แหละครับลูกสาวคุณลุง
อืม
สวัสดีจ้าพ่อละแม่ลูกค่ะ
อ่าสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
แต่ เราเราได้บอกได้ได้อันนั้นทุกคำ
แต่ของผมก็มีคนหนึ่งแต่เขาอันนั้นเขาเก่งเก่งทุกอย่างเลยหนังสืออ่านไม่ออกหรอก
แกก็
โอ้แต่เรื่องโทรศัพท์นี่
โอ้เก่ง
เออลูกสาวผมมีคนหนึ่งก็น่าจะรุ่นนี้แหละมั้งคิดว่าน่าจะ
โอ้
ประมาณรุ่นเนี้ย
จ้ะ
นั่นเขา
คุณเจ้านายอยู่อำเภอ
คือผมอะอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
อยู่ที่ไหนคะ บอก
ครับ
โอ้อยู่ไกลอยู่เนาะ
นนทบุรีกรุงเทพครับ
อ่า นะ
จ้ะ
ผมอยู่ที่ผมผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีไอ้ยนนทบุรีนนทบุรีอำเภอ
ครับนนทบุรีกรุงเทพ
โอ้ก็อยู่ไกลอยู่เนาะ
บางบัวทองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
อันนี้ผู้ใหญ่เหรอ
ผู้ช่วย
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อผู้ช่วย
อ่า
สวัสดีครับ
มาเยี่ยมมายามครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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 
เข้ามาจะโทรหาก็เลยว่าโอ้ยต้องรอแบบใช้เวลานิดนึงอะค่ะ
ครับ
ครับครับ
พอดีว่า
สวัสดีครับ
ครับครับ
กินข้าวบ้านพระ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับพี่
ค่ะ
ก็นั่นแหละวันนั้นก็ที่ ที่ทักมาที่โทรคุยเนี่ยผม
อ๋อที่ว่าไปอัน
อ่าผมปิยพัฒน์อ่ำ
นั้นนะบอก
ครับครับ
อ๋อ
สำอาง
ครับ
ค่ะนี่ก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
จากพรรคใหม่ เออก็ดี
อ๋อ
อืม
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เลย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ท่านผู้พ่อผู้ช่วยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็พอดีผม จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนที่จะลงการเลือกตั้ง ไอ้ผมก็มาตั้งสาขาพรรคอยู่ที่นิคมน้ำอูน
อืมมัน
แล้วก็นี่เขาก็เป็นอ่า โฆษกสาขาพรรคของพรรคใหม่ แล้วผมก็มาสร้างวัดที่ผันผังหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
วัดป่าเทพนิมิตรห้วยเหล็กไฟนั่นน่ะ
อืม
นั่นน่ะที่ที่เป็นวัดตอนเนี้ยเนี่ยผมมาผมเป็นประธานสร้าง มาหกปีแล้วที่วัดสำเร็จขอเป็นวัดเรียบร้อยหลวงปู่เคนที่ดังๆตอนเนี้ย
จ้ะ
นั่นแหละแล้ววันนี้ผมก็เลยขึ้นมา ก็มาที่วัดด้วยเพราะว่า ก็จะต้องมีการเอ่อเตรียมเพราะว่าปีนี้ก็จะมาทอดกฐินอีก หกปี อ่าสร้างมาหกปีนะจากไม่มีอะไรเลย
ใช่ครับหกปี
นั่นแหละครั้งหนึ่ง
ครับ
เมื่อก่อนเข้ามาใหม่สมัยก่อนไม่รู้จักด้วยมีอำเภอนิคมน้ำอูนด้วยเว้ย <laughs> นั่นแหละ
มันมันมันเพิ่งมันเพิ่งจะมีครับแต่ก่อนมันเป็นกิ่ง
อืมก็ก็เห็นในไลฟ์สดทักไปในไลฟ์สดของท่านสารวัตรนาวินพอดีผมก็จะมา
ค่ะ หนูก็หนูก็ติดตามเขาทุกวันเลย
เออแกก็ทีนี้มันไกล
ติดตามทุกวันนะคะ
อ๋อใครใครเป็นคนทักไปครับของพี่เหรอ
มันไกลเขาก็ เขาเขาทักไปเขาทักไป
ค่ะเป็นคนทักไปค่ะคือแบบ
อ๋อ
นั้นผมก็เลยคุย
ครับ
พุ่งแต่ว่าขอความช่วยเหลือเขาเ
กับผมก็เลยคุยกับท่านสารวัตร
อืม
ขาก็เลยว่าเออเดี๋ยวส่งประสานงานกันมาดูค่ะ
นาวิน เพราะว่าเป็นตำรวจที่
แต่เรา
อืม
เอาเป็นว่าตำรวจที่ดีมากดีกว่า
ก็แบบดีใจมากเลย
ใช่ครับใช่ใช่
ถือว่าในระดับ
ดีใจมาก
ถ้าเขาอยู่ถ้าเขาอยู่ใกล้จริงๆอ่ะเขาจะ
ประเทศไทยเลย
เขาจะมาด้วยตัว
มา
ถ้าเขาอยู่
ครับ
เอง
ตัว
ใกล้จริง
เขาจะมาด้วย
เองนะ
เขามา
ตัวเองครับ
ใช่ค่ะ
นะครับนี่นี่
ท่านสารวัตร
เขาเป็น
ด้วยหน้าที่การงาน
จะมาด้วยตนเองเลย
คนที่แบบใจดีมากๆเลย
บางทีเขาก็มาไม่ได้
ครับใจดีมากครับ
ใจดีมากเลย
อืม
สารวัตรนา
นี่ก็ใจดีเหมือนกันที่มานะขอบคุณมากเลยค่ะ
นาวินครับนาวิน ครับใจดีมาก
ก็เลยผมก็เลยโทรหาพี่สมพร
สองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณ
ค่ะ
ว่าไปเช็คดูก่อนในเบื้องต้น ว่าอย่างไง อ่ะแล้วก็ พวกนี้มันก็สามารถอ่าร้องขอได้เนี่ยอย่างเทศบาลหรือว่าอบตอะไรเงี้ย
เพราะคุยกับผู้ช่วยค่ะหนูไม่ค่อยรู้เรื่องมัน
อ่า ถ้ามันหลังคามันรั่วจริงๆเนี่ย
รั่วจริงๆ
เออ
ในห้อง
ห้อง
ตีเต็มเลยอันขาวๆ
มันมัน
ครับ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 
ค่ะ
ไม่ได้แจ้งไป
เออต้องแจ้งไปต้องแจ้ง
อืม
บางทีเขาอาจจะ
บางทีบางทีเขาอาจจะเขาอาจจะเขายังไม่รู้ไม่รับรู้ยังไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะบางทีเราก็ทักไปตอนมันไลฟ์สดเนาะหนูก็ลอง
เออ
อืม
ดูไง
บางทีคนเป็นนายกอบตบางทีก็งานเยอะอาจจะดูแลไม่ทั่วถึง
ถ้าอยู่ใกล้ท่านท่านจะมาด้วยตัวเองเลยครับท่าน
อ่าหรือว่าท่านสสเขตนี้ก็ได้
ก็ก็กะว่าถ้าเกิด
สารวัตรนาวิน
เออ
ประสานงานเสร็จเราก็จะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านอะไรมาด้วยกันทั้ง
สพสองพี่น้องจะมาด้วยตนเองเลย
นั่นเลย
ครับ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 
หมู่บ้านเลยใช่
ถ้าใคร อะไรอะไรอย่าง
เพื่อนบ้านกัน
อ่าแล้ว
แม่
ก็กะงั้นแหละ
หลังคารั่วไหมเวลาฝนตก
ก็กะว่าถ้าไม่ช่วยก็คือจะให้ทำกับพุงกับข้าวให้
อืม
อ๋อครับครับครับ
กินแกงวงแกงหวายอะไรเงี้ยหนูคิดในใจไว้ไง มันหนามมันหัวอยู่บ่เวลา
ครับ
แม่ตอนนี้หลังคารั่วไหม
ฝนตกหัว
รั่ว
ค่ะ
หัวหลายป่ะครับ
กลางคืนกะละมังอะเต็มเลยในห้องนะไว้โต่งเอาไปโต่ง
โอ้กะละมังเต็มเลยอ๋อ
เอาไปโต่ง
เวลาฝนเวลาฝนตกกลางคืนก็ต้องนั่งดูน้ำรั่วใช่ไหม
อืม
ค่ะโหมันโห
อ๋อมันหัว
อ๋อไม่เป็นไร
แล้วตรงนั้นก็
เนาะ
จับแมงเม่าไป
โห
ครับครับครับ
ก่อน <laughs> เอาไว้จับแมงเม่าไปก่อน
แบบว่าฝนตกลำบากมาก
ผมก็เลยอ่ามาดูอ่าเบื้องต้น
เห็น
นะครับมาดูเบื้องต้นแล้วก็มีอะไรที่เราจะพอช่วยเหลือกันได้บ้างก่อนก็
ก็แล้วแต่กรุณาค่ะ
นะครับเอา
นะ
ก็ช่วยช่วยกันมานะครับ
จ้า
อ่าก็ช่วยช่วยกันมา
เรา
เดี๋ยวเอาเอานี่ลงอ่าพี่สมพร
เข้าใจดีแล้วแหละครับหนู
ครับ
เอายังไม่ได้เปิด เอาเดี๋ยวช่วยช่วยกันมาเบื้องต้น
อืมจะดีแต่
ไม่ เอา
ครับก็มีสิ่งสิ่งของเล็กๆน้อยๆ
เขา
เอาข้าวสารข้าวสารมีข้าวเหนียวมาด้วย
ครับ
โอ้ย
ครับผมครับผมครับ
แม่นอยู่ดอกเอาเหนียวก็
ก็มีข้าวผม
เบื้องต้นนะครับเบื้องต้น
เดี๋ยวช่วยช่วยกันไปก่อนเบื้องต้นแล้วก็มีอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็ผมก็มาดูเดี๋ยวผมก็ อ่าโทร ประสานงานกับท่านสารวัตรนาวิน เดี๋ยวถ้าว่าสมมุติว่าไอ้หลังคารั่วอะไรเนี่ยมันมีอะไรหรือว่าอาจจะมีคนที่เขาร่วมด้วยช่วยกัน มา มันก็ค่อยแก้ให้มาเห็นพื้นที่ก่อนนะ
จ้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 นี่เอานี่ไว้ ไว้กินกันก่อนเอา มีมีข้าว นะครับมีข้าวมีข้าวสาร แล้วก็ข้าวเหนียว
หาลูก
นะส่วนใหญ่ผมว่ากินอย่างเดียวไม่รู้ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องครัว นะก็เอาเบื้องต้นไปก่อนที่ว่าพอประทังกันไปก่อน อ่ะเดี๋ยวช่วยยก ช่วยยกขึ้นไป
นะจัดไปเลยครับ
แม่นมันบ่จ้ะ
แม่นครับแม่นครับทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลย
โอ้ย ที่ใจดีแท้
แมนเบิร์ดเลยล่ะครับมันอยู่นั่นล่ะครับ
ครับแม่นเบิดครับแม่นเบิด ครับทั้งหมดเลยครับ
<laughs> อ่า ลุง ลุงดีใจนะครับ นี่เอามาให้นะครับ ลุงที่พิการนะครับ
ครับ
อยู่อย่างนี้แหละแกก็พิการ
อ่า
แม่นครับ
อ่ะนะครับ
อันนี้
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเลยครับ
น้ำด้วยใช่ไหมคะ
ได้
อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลา ไอ้น้ำปลาได้มาห้าขวดแต่อยู่ตรงไหนอีกน้ำปลาแล้วก็
อืม
อ่าน้ำตาลทรายแล้วก็รสดีอะไรประมาณเนี้ย
อ่า ของที่ใช้ได้เนาะ
ของที่ใช้ได้
อืมอืม
ได้ใส่นานเลย
เออ
ของเยอะแยะ
เหลือแต่เสื้อผ้าเนาะเราไม่ได้ซื้อมา <laughs> เพราะเราเราไม่เห็นไง เราไม่เห็นว่าลุงเขาเออหุ่นยังไง
อันนี้เอาลังติดมาจากกรุงเทพเนี่ย เผื่อมีเห็ดใส่กลับไปมั่ง
บ่มีเฮ็ดใส่เนาะ
มันไม่มีเห็ดแล้วเห็ดหมดแล้ว
เฮ็ด เฮ็ดกระเทาเหมือนละ
อ่าเข้าใจครับ
เมื่อกี้นี่คานลงมา
คือ คือคุยกันแล้วคุยกันแล้ว
ครับแล้วก็ลงมาเรื่อยๆไม่ต้อง
อ่าบางที
อืม
ลงมาคุณลุง
อ่าคุย
นี่ครับเราก็
คุยกันรู้เรื่องได้สองคำ แล้วหลังจากนั้นก็คุยกันไปคนละทิศทางครับ
นี่คือบ้านลุงนะครับ
นี่คือ
อืม
แกไม่รู้เรื่องแล้วล่ะครับ
นะครับ
แกก็อยู่ไปเรื่อย
อืมนี่ก็เป็นที่เกิด
พี่สาวก็เสียไปสามสี่ปีแล้วพี่สาวค่ะ
นะครับ
ก็ออทิสติก
ก็ ก็ฝากน้องป้อมเดี๋ยวฝากนะครับ ก็ก็ก็ฝากผ่าน ฝากผ่านคลิปนี้แล้วครับอ่าอยู่ตอนนี้ที่นี่มันอำเภอวาริชภูมิ
บ้าน
ค่ะ
ตำบลวาริชภูมิ
อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลแล้วก็บ้านบ้านกุด
อ่าเขาเรียก
บ้านอะไรครับเนี่ย
พร้าวบ้านกุดพร้าว บ้านกุดพร้าวค่ะ
บ้านกุดพร้าว
บ้านกุดพร้าวตำบล
บ้านกุดพร้าวนะครับ
ตำบลวลิศอำเภอวลิศ
อ่าตำบลวาริชภูมิ นะครับก็วันนี้ก็
อำเภอวาริชภูมิ
อ่าผมเองก็มาดูแลประชาชนอ่าในนามของพรรคใหม่นะครับพรรคใหม่แล้วก็ อ่าเนื่องจากที่ผมดูไลฟ์สดผ่านอ่าท่านสารวัตรนาวินที่อำเภอสองพี่น้องแล้วทางนี้เขาก็ทักไปในในในไลฟ์สดของท่านสารวัตรพอดีผม
ไลฟ์สดลุง
อืม
ก็อ่าเรียกว่าผมก็จะมาที่นี่อยู่แล้วพอดีผมก็เลยโทรคุยกับท่านสารวัตร อ่าก็ว่าเดี๋ยวไปดูเบื้องต้นมีอะไรเดี๋ยวเราช่วยกันนะครับก็วันนี้ก็ในเบื้องต้นก็ได้ข้าวสารอาหารแห้งนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับอ่ามา อ่าช่วยบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็โชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เรามีสาขาพรรคอยู่ที่นี่ด้วยนะครับก็อ่าต้องก็ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับอ่าอ่าส่วนพื้นที่บางทีก็ต้องบอกเขาด้วยนะที่เขาเขายังไม่รู้นะครับผมก็เชื่อว่าอ่าอย่างท่านสสพื้นที่อะไรท่านถ้าท่านรู้เดี๋ยวเขาก็ มันจะลงมาร่วมด้วยช่วยกัน
ทางนี้ก็ขอขอบคุณ
และ ได้
หลายหลายเด้ออืมขอบคุณพรรคด้วย
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
นาย
ตอนคืนหนูทัก
อะไรไม่รู้เนาะ
พอทักตอนคืนนะ
ยายจำบ่ได้เออ
อ่า
ตอนเช้าพี่คนนี้เขาก็มา
ขอบคุณหลายๆดีใจมากๆอืม
มาเพราะว่าผมโทรให้เขามาอ่าโทรให้เขามา
ที่มาช่วยดีใจมาก
เขามาดู
ๆ
หนู
ครับอันนี้ก็
ที่มาช่วย
ก็ว่า
คือชื่อพี่สมพร
เขาก็ถามเป็นหนูก็ให้ไปดูเลยว่าหนูอยู่ยังไง
สูตรชัย สูตรชัยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ก็เลย
ใช่ใช่
จ้า
ก็คือเป็นโฆษกสาขาพรรค
โอ
ใหม่อ้ยู่อยู่อำเภอสองดาว
นี่
ผมอยู่อำเภอสองดาวครับ
<laughs>
ครับ
โอ้
สูตรใจนี่เป็นนามสกุลเหมือนกันนะ
อ๋อครับ
เป็นอบต
อ๋อ
ครับ
อยู่ที่วาริชนี่แหละ สูตรใจ
อืม
เพราะว่าต้นกำเนิดก็จะอ้ยู่ดอนจำห้องครับ
โอ
ครับแมนแมน
บ่
ของอำเภอริชภูมิ
แมนแมน
โอ
คือพรรคใหม่
พ่อเขียวดอน
้
ก็ไม่ใช่พรรค
ห้อง
ครับครับนามสกุลคนเจาะไอ้นามสกุลไอ้สูไส้เนี่ยครับ
คนรวยหรอก พรรคคนจนๆ เพิ่งจะได้มาลูกชาวบ้านหลานชาวนานี่แหละ
จ้า อืมอืม
ไม่มีในทุนไม่มีอะไรหรอก
จ้า
ก็เอาเอาเดี๋ยวเบื้องต้นนะเอาไว้เอาไว้เผื่อซื้อ
อืม
นะครับอันนี้ก็คือเหมือนทำบุญนะครับ อ่าอันนี้ในนามส่วนตัว นะครับก็ เผื่อมีอะไรแก้ไขเบื้องต้นกันไปก่อน นะครับ
ไม่ต้องลองพี่ไม่ต้องลอง
ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องร้องครับพี่
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องลองครับ
ขอบคุณมาก
มันเป็นธรรมชาติไม่ใช่ว่าเออเออมันก็ชีวิตผมก็
เออ
ให้กำลังใจครับพี่ให้กำลังใจ
คือทุกคนอ่ะก็เกิดมาต่างจังหวัดหมดอ่ะมันเคยผ่านมันก็ผ่าน
ตอนแรกหนูคิดว่าหนูหนูก็ทักไปตามภาษาเออ
ได้
ครับครับ
ตอนเช้ามาพี่คนนี้เขาก็มา
อืม
อืม
เขามาถามมาพอดีว่าหนูไม่ได้บอกบ้านชื่อ
อืม
ว่าบ้านกุดพร้าวไงเขาก็ไปถามหาค่ะใช่
ครับ
ก็เบื้องต้น
ชั่วโมงกว่า
เบื้องต้นเนี่ยไอ้หลังคารั่วเนี่ยท่านผู้ช่วย อ่าชื่ออะไรนะท่านผู้ช่วยชื่ออะไรเนี่ย
ที่เชื่อยาวครับ
ก็ผู้ช่วยลองพาเขาแบบว่าอ่าทำเรื่องขอเทศ ที่นี่เทศบาลใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับอบต
อบตใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่เขต
เป็นอบต
เขาบางบางทีเขาก็เขาก็มีงบอยู่บ้าง
เทศบาล
มีมีมีครับมีมี
นะใช่ไหม
อ่า
เผื่อตรงเนี้ย
แต่ก็ยังไม่ได้แบบ เขายังไม่ได้ไปแจ้งไงครับ
ยังไม่แจ้งก็คือเขายังไม่รู้โทษ
อืมอืม
ครับนั่นแหละนั่นแหละ
โทษก็ไม่ได้เพราะว่าเขา
ครับครับใช่
อืมอืม
ยังไม่รู้เพราะว่าเราต้องยอมรับว่ามันฟ้างแล้ว
ใช่
ใช่ใช่
ก็มันก็มีคนเดือดร้อนเยอะนะครับผมก็เชื่อว่าอบตเขาช่วยอยู่แล้ว
ครับใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อ่าในตรงนี้เดี๋ยวก็ฝากเรื่องนี้กับท่านผู้ช่วย
ครับผมครับผม
ก็แนะนำบางทีเขาก็ไม่รู้ไงว่าจะเดินแบบไหนอะไรยังไงเงี้ย
ครับ ครับ
อ่าก็คือว่ามันมันอยู่ใกล้
บางทีเขาไลฟ์สดเห็นไปช่วงน้องหนูก็ลองทักดูว่าเออแบบ อาจจะมาช่วยเราก็ได้เห็นเอาน้ำปูน้ำปลาเอาข้าวไปให้คน
อืม
อืม
เอ่อบางทีก็ทักไป
อื่นนะใช่
อืม
ถูกเขาเรียกว่าคนเรามันมีบุญสัมพันธ์กันใช่
ค่ะ ว่า หนูก็ติดตามเฟซแกตั้งนานแล้วอ่ะนาน
อ่า นะ
อืม
มากค่ะ
เขาเรียกว่ามันมีบุญสัมพันธ์กัน
เป็นสารวัตรเนาะ
นะครับคือเรามา
สะพานบุญ
อ่าเรามา
เขาเป็นสารวัตร
อ่
ก็อ่าเรา
เนาะ
า
มาก็เรามาก็ในในในความเป็นที่เขาเรียกว่า
ใช่ เดี๋ยวซื้อน้ำ
อ่าเราเป็นมนุษย์ด้วยกันนะครับไม่เป็นเป็นมนุษย์ด้วยกัน
อ่ะ สรุปเลยอาจารย์
ๆนะ
ก็ก็คือตามนี้นะครับก็ตามนี้ก็คือก็คือตามนี้นะครับก็มาดูแลแล้วก็มาให้เห็นสถานที่จริงว่า
<coughs> เนาะ
ความเป็นอยู่อย่างที่เขาร้องไปจริงแบบไหนนะครับก็คือจริงนะครับก็จริงๆเขา ก็ถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจอันงดงามเพราะอันนี้ก็คือลูกของพี่สาว
พี่สาวก็เสียไป
อืม
แล้วก็ที่ดูแลเนี่ยคือพี่เขยซึ่งท่านก็พิการแล้วก็หลานสาวก็พิการทางสมองนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือ
ก็พิการเดินไม่ได้ เป็นน้า
เป็นน้าซึ่ง เลยเลยมีแฟนไม่ได้เลยอ่าเพราะต้องดูรับผิดชอบ
ก็
ซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเป็นบางคนเนี่ยเขาไม่เขาไม่อยู่นะเขาทิ้งเลยนะ
หนูว่าจะไปแต่ว่าหนูก็สงสารเขาไงแบบ
นะนี่เขานี่แสดง
อืม
เออ
ว่าคือเขาเป็นคนที่ยังมีจิต
อืม อ่าใช่
อ่าเขาเรียกว่าเป็นจิตนี่แหละเป็นกุศล อ่าเป็นสิ่งที่ใครทำใครได้
อ่า
ใครทำใครได้ดีแล้วแหละนั่นแหละและไอ้ความดีพวกนี้แหละมันมันไม่หายไปไหนหรอกทำไปเถอะมันเป็นกุศลทั้งหมดอย่างน้อยก็
อืม
กุศลในชาตินี้แหละ
จ้ะ
นะถ้าชาตินี้ยังไม่บรรลุธรรม ไปสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็มันก็ยังเป็นกุศลนะ ถ้าอยากจะไปฟังธรรมบรรลุธรรมให้ได้ดีก็ไปฟัง
จ้ะ
เฟซบุ๊กกันนะ หลวงตาสินทรัพย์นะพระสิ้นคิดนะ
เออ
น่าของแท้นะ ของแท้
เออ
เออนั่นเลย นะครับก็ก็ก็ประมาณนี้นะครับ
อ่ะ ครับเราก็ได้มอบสิ่งของไปให้ ลุงเขาแล้วครับน้าสาวของพี่ ของลุงแล้วกันนะครับ ผมนะครับป้อมประนอมนะครับถ้าเจอนะครับ
อะไรก็
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็แจ้งมาทางป้อมประนอมก็ได้นะครับ ผมถ้าผมอยู่ใกล้นะครับ จะลงพื้นที่มาลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็มามอบสิ่งของให้ พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสารวัตรนาวินนะครับ ที่ท่านอยู่สองพี่น้องนะครับ พี่เขาได้ดูก็ถือว่าเป็นสะพานบุญแล้วกันนะครับ คือสารวัตรท่านมาไม่ได้นะครับ เราก็ ต่อนะครับต่อนะครับ ต่ออุดมการณ์ของท่านแล้วกันเป็นตำรวจน้ำดีนายหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ สิ่งที่นักรบด่านเถื่อน แล้วก็อย่างพรรคใหม่เขาเห็นเขาเล็งเห็นความดีของสารวัตรนะครับเขาก็
แล้วก็
ติดตามสารวัตรจริง ๆ แล้วเขาไม่ได้ติดตามนักรบด่านเถื่อนนะครับ แต่ผมเห็นนะครับตำรวจนายหนึ่งที่เขาทำความดี พวกเราก็สนับสนุนนะครับ ต่อยอดให้ท่านนะครับทำดีต่อไปนะครับ อย่างท่านอาจารย์พัฒน์เมืองเพชรเนี่ยแกก็
ไปถึงสถานีเลยเนาะ
เป็นสะพานเชื่อมนะครับ มาถึงจุดนี้วาริชภูมิแบบนี้นะครับ
ที่หลบฝนนะตกแรงๆมัน เอาไม่อยู่
แต่ว่าการฝนที่มันรั่ว
โอ้ไม้นี่
มันมันลำบากครับ
นี่บ้านคนรวยนะเนี่ยจริงๆอะบ้านคนรวยนะเนี่ยไม้แบบเนี้ย
บ้านนี้ตั้งแต่ปู่ย่าตายายนี่
ตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะโอ้ถ้าซื้อสมัยเนี่ยไม่ใช่น้อยนะผู้ใหญ่นะ เนี่ย โอ้เนี่ยถ้ามันนั่นถ้าทำใหม่แล้วก็เอาใสหน้า
อันนี้หนูจะเก็บไว้แบบกันฝนปิดไว้ผ้าห่ม
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับครับ
ตรงตรงเอานี้คลุม
อ๋อ
อ๋อ
ไว้
อ๋อครับเป็นพาไอ้นั่น
ค่ะ จ้ะ
พายาง
ผ้าห่ม
บันไดก็มาช่วยกัน ซ่อมอยู่ครั้งสองครั้ง
ครับแล้วก็บันไดครับ
บันได
เราก็ติดต่อท่านผู้ใหญ่นะครับ ประสาน นะครับ แล้วก็ท่านผู้ช่วยประสาน
ท่านผู้ใหญ่ก็บอกว่าอยากจะช่วยทุกคนนั่นแหละ
อีก เรื่องหนึ่งเออ
แต่รอรางวัลที่หนึ่งอยู่ไม่มาทักที
<laughs> เดี๋ยวถ้าจัดรางวัลถ้าจัดรางวัลที่หนึ่งได้เดี๋ยวมามาอีกรอบหนึ่ง
บ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งร้อยสิบเจ็ดค่ะ
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ด ไม่ได้บอกหวยนะครับ <laughs> ก็เอาไป เสี่ยงนะครับไปเสี่ยงกันแล้วกันถ้าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งเลยเดี๋ยวมาสร้างให้เลยเนี่ย <laughs>
นี่นะผมชอบต้นลำไยนะครับ
อืม
อืม ถ้าพอเว้าได้
ถ้าเอาไว้บ่ต้องออกครับไว้จริงๆนะครับ
แต่แต่แต่ผมไม่ชอบผมชอบอะไรรู้ป่ะ
เนี่ย
ผมชอบมะเขือคืน
เย็น
โอ้โหมะเขือคืนนี่แกงไก่สุดยอดเลยอะ
ครับ
เอา
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
โอ้แกงเผ็ดไก่นะโอ้โห
ใช่ มันมีมาอยู่บ่แมว
สุดยอดเลย
พอเด็กตัวเหลืองๆบักเกลือเคือนไอ้บักเกลือคืน
บ่มาเขือ
นี่แหละไอ้ลูกเหลืองๆเนี่ย
มาเขือขึ้นให้เก็บเพื่อเพิ่นนะ
ใส่ใส่สมปลาน้อยปลาจอมครับ
เอาเก็บเลย
ไม่ถ้าแกงเผ็ดไก่นะถ้า
แล้วให้เก็บ
ครับโอ้
ผมแกงนี่นะ
เอาถุง
แกงเผ็ด
โอ้โห
เอาถุงมาเก็บเพื่อเพิ่นนะ
บอกได้เลยสุดยอด
เอาอะไรมันใส่
ฮะ
แต่แค่เปลือกบอก
แกงเผ็ด แกงเราก็มาทุบ
เอาเอาเมล็ดออก
ทุบแล้วก็บีบเม็ดออก
ลุงเพิ่นฮู้บ่ครับว่าเพิ่นสื่อสารได้บ่หรือหรือแบบเป็นแบบนี้ครับ
อ่าทุบแล้วก็ คือเอาน้ำอะน้ำที่จะ ซาวเนี่ย คือใส่เกลือสักหน่อยหนึ่ง
เว้าเว้ารู้เรื่องบ่ครับหรือ
ทุบทุบทุบ
หูหูอยู่
ทุบแล้วก็พอแล้วก็เอา
รู้
แต่เว้าบ่ชัด
เม็ดออกเม็ดออกเม็ดออกที่ลูก
อ๋อ
ถามเราว่าหันอันเพิ่นว่า
แก่ๆเนี่ย อ่าถ้าคนอ่าถ้าผมหลอมๆไอ้
เจ้านายเพิ่นเอาของมาให้
ถ้าลูกอ่อนมัน
เพิ่นเว้านะ
อืม
ขมหลอมๆหน่อยมันก็ไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ไปไปเก็บไปไปเก็บ
อ่า โอ้มันจะมันนะอร่อยแต่ต้องแกงเผ็ดนะแกงเผ็ดแบบสูตรภาคกลางอ่ะ
มะเขือขึ้น พระเพิ่น อันนั้นหูแน่แต่เรา
แล้วก็ใส่
บ่ชัดเว้าบ่ชัด
ใบกะเพราอ่ะ
มีแต่ไก่กับแต่ไก่
พอ
อืม
ครับผักมันจะง่าย
แกงเผ็ดพอใส่ไก่ใส่มะเขือแล้ว
ไก่ที่นี่กับ
โอ้มันจะมันอร่อยมาก
เอามาไหมแมว
ไม่เคยทำกินสักที
กันไก่
อะไร
มีแต่
แต่พอเว้าคันนี้อันคะแนนน้อย
อะไรอะเก็บไปไหนเก็บไปไหน อ๋อไม่ต้องเก็บเพราะผมอยู่อีกหลายวันไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไร
กันเออเฮ้
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวไอ้ตรง
เอา
<laughs> อ๋อจะเก็บให้บ่
อ่าตรงบ้าน
จะเก็บจะเก็บให้ได้มันหลายอยู่
ไม่เป็นไรเพราะว่าผมยังอยู่อีกหลายวัน
อืม
มันมันใจนี่
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันรู้แล้วที่นี่มี
มันจะเสียก่อนเนาะ
ว่าอ่า
อืมอืม
เพราะว่าที่บ้านห้วยเหล็กไฟเนี่ยมีเยอะ
ปลูกเองบ่ครับเรื่องไหน
ถูกเขามันขึ้น
เออมัน
อ๋อขึ้นเองขึ้นนะ
บางทีเม็ดบาทมันก็ขึ้น
ขึ้นเองนี่ละ
เป็นแบบ
อ่
นี่มัน
นั้นนะนะ
า
มันขึ้นง่ายพวกเนี้ย
มันขึ้นเอง
เออ มันขึ้นง่าย
แต่บางทีเขา
ตัวเรา
ถ้าเขา
แต่เขายังอยู่หลายวันแต่ว่า
เพราะผมยังอยู่อีกหลายวัน
บางทีคนกับว่ามันบ่เกิดไปคน
นี่ถ้านี่ถ้ากลับพรุ่งนี้เอาแล้วเนี่ย
ทำลายขึ้น
<laughs> แต่
อืมจะไป
เดี๋ยวที่บ้านห้วยเหล็กไฟพอผมบอกอ่ะพอผมบอกว่าเฮ้ยอยากได้นี่หน่อยเดี๋ยว
มันอีกหลายวันครับ อืม
เอากันมา บางที่บางเที่ยวมาเนี่ยไอ้ของที่บ้านๆมีเนี่ย
ฮะ
ต้องห้ามเลยพอรถใส่ไม่หมด
เดี๋ยววันหน้าเราเราต้องสิบล้อมานะ
ใช่ใช่ วันหน้ารถติดต่อมา
เป็นแบบนี้แหละถ้ามาบ้านอีสาน
มันนอก
มีอะไรให้กันก็ให้ให้ให้ไป
คือเรามาในสิ่งที่เขาเห็นไงเขาเห็นเรา
ครับ
ผม
เพิ่นกะ
ผมมาที่เนี่ยผมไม่ได้ซื้อข้าวกินอยู่
กันเองกันเองเนาะ
สามสี่ปี
ซอซอ
ที่ที่ที่จะกลับบางทีถ้ารถคันนี้มาก็นั่นบางทีไอ้คันมาไอ้คันมานั่นใส่ไปข้าว
กันเอง
กินได้กินข้าวหอมอยู่ ปีบางปีไม่ได้ซื้อเลย บางทีต้องห้ามเลย พอพอก่อนพอก่อน เอาไปไม่หมด
ตีฝากครับตีฝากคนละถุงสองถุงครับ
อืม
พอบ้านเฮาเฮาก็เฮ็ดนาเป็น
แม่น
หลักอยู่แล้วครับ
แม่น
แล้วก็บ่มีแนวฝากเนาะตอนก็คือข้าว
งั้นผมไปก่อนนะครับ
ครับครับครับพ่อผู้ใหญ่
ครับขอบคุณมากครับ
ใหญ่
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับครับ
มากผมจะลง
ครับ
มากครับ
ไปวัดก่อนไปดูเขา
ครับ
ผมก็สร้างวัดใหม่อยู่
ดี
สร้าง
โอ
ดีดี
ศาลาใหม่อยู่
้
ดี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 
ครับครับ
อืม
ครับ ช่วยกันบำรุงศาสนาช่วยกัน
ครับสาธุสาธุครับ
ดีแล้วครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะผมก็ยังเหลืออีก มันได้ไปแล้วประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
นั่นแหละ
โอ้ใกล้ใกล้จะแล้วแล้ว
โอ้ครับแปดสิบก็ใกล้แล้วล่ะครับ
ครับ
ครับใกล้แล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ของผมก็เหลืออีกประมาณสักสองล้านหน่อยๆ
ประมาณนั้นนะ
ก็ผมเข้ามาที่แรกอะผมบอกแล้วหลังเนี้ยต้องมีสิบกว่าล้าน
อืม
เพราะว่าจากประสบการณ์ผม แต่ที่นี้ ผมมาครั้งแรกเนี่ยมามามาครั้งแรกมี
นี่แหละครับ
มาครั้งแรกมีครอบครัวคนรวมๆสักยี่สิบคนได้
เราก็ เสร็จภารกิจแล้วนะครับ
ผมก็เลยนั่งเอ๊ะจะทำยังไงดี
จากนี้ไปเราก็ไปทำธุระต่อนะครับ
ก็เลยมาเดี๋ยวนี้ คนเต็มวัดพอกฐิน
เจอ
มากรุงเทพ
คนที่เดือดร้อนจริงๆเราก็จะลงพื้นที่นะครับ เข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนนะครับว่าได้รับความเดือดร้อนยังไงยังไงบ้างเราจะประสานงานให้นะครับ ประชาชนนะครับที่เข้ามาดูพวกผมนะครับคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับเห็นไหมสังคมมันอยู่กัน คืออยู่กันแบบ มีความสุขนะครับ อย่างพวกผมนะครับฐานะเป็น นักรบด่านเถื่อนนะครับแล้วก็มีท่านอาจารย์พัฒน์เมืองเพชรอยู่ด้วยแบบนี้นะครับ เราสนับสนุนอยู่แล้วนะครับสำหรับตำรวจที่น้ำดีนะครับอย่างท่านสารวัตรนาวินที่ สุพรรณบุรีนะครับเป็นสวปนะครับสองพี่น้องนะครับเราก็ ส่งเสริมนะครับคนดีๆแล้วเรามีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันแบบนี้แหละครับนี่แหละครับตำรวจดีๆต้องมีที่ยืนนะครับในสังคมถึงจะอยู่ไกลๆนะครับอยู่สุพรรณบุรี จนมาถึง สกลนคร ถ้าเรามาอยู่ใกล้แบบนี้ พวกเราพร้อมนะครับพร้อมที่จะช่วยเหลือกับท่านอาจารย์พัฒน์เมืองเพชร และก็ นักรบบันเถื่อนนะครับฐานะผมเป็นนักรบบันเถื่อน ทั้งอาจารย์พัฒน์เมืองเพชรนะครับเป็นผู้ใจบุญด้วยนะครับทั้ง เป็นพรรคการเมือง พรรคใหม่นะครับเข้ามาดูแลในส่วนนี้อันไหนที่ขาดตกบกพร่องนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนบางทีผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์หรือ ทักแชทมาก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อ่ะถ้าท่านคิดว่ามันดีท่านก็บอกต่อนะครับแชร์บอกต่อกันแล้วกันนะครับตรงไหนที่เดือดร้อนก็แจ้งผมมานะครับแจ้งอาจารย์พัฒน์เมืองเพชรอ่า หรือทางเพจนะครับ ปิยพัฒน์อ่ำสำอางแล้วก็ปาฏิหาริย์ Channel นะครับ แล้วก็พี่สมพรอีกท่านหนึ่งนะครับเป็น อ่าทั้ง ฝ่าย นะครับ ประชาสัมพันธ์ ของพรรคใหม่ อ่ะน่าจะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์เนาะของแต่แต่เขาเป็นนักรบเรือนะแต่ก็มีส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับกับภาคการเมืองนะครับทั้งของสมาคมด้วยนะครับช่วยกันช่วยเหลือสังคม ต้องนะครับพี่สมพร นะครับขาดไม่ได้เลยพี่สมพรนะครับถ้ามีเรื่อง อ่าร้องทุกข์หรือสอบถามติดต่อพี่สมพรได้นะครับ อ่า เฟซบุ๊กสมพรนะครับถูก สูตรชัยนะครับสมพร สูตรชัยอ่านะครับเข้าไปติดต่อของพี่ก็ได้ครับผมป้อมประนอมครับก็ต้องขอกลับลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ